มันเกิดขึ้นที่ทางใต้ของอิตาลีช่วงที่มันเป็น coastland มันจะเรียกว่าไงติดกับชายฝั่งอากาศมันจะ
อ่าฮะ
tropical หน่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่มันไม่ได้มาจากคนอิตาลีเองซะทีเดียวมันมี
เอ้าที่มาที่ไป
ที่มาที่ไปจากที่อื่นคือมันมีคนชาติอื่นที่เขามามันคือไม่น่าเชื่อเลยอะ อาหรับนะ
อ๋ <gasps> อ
เขามามันเป็นช่วงอาหรับ
เฮ้
rules
อ่าฮะ
เขามาปกครองอิตาลีอยู่ช่วงหนึ่งไม่รู้เขาไปหาน้ำแข็งมาจากไหนสมมติเขาแบกเมนูนี้มาจากบ้านเขาใช่ไหมในบ้านเขามีทะเลทรายแล้วเขาเอาน้ำแข็งมาจากไหนนะ
คือชาวอาหรับเนี่ยเขาจะมีอย่างกรานิต้าก็จะเป็นของอิตาเลียนใช่ไหมชาวอาหรับเขามีเครื่องดื่มของเขาที่คล้ายๆกันเรียกว่าเชอร์บัตก็คือเป็นน้ำที่เป็นแบบเกล็ดน้ำแข็งใสแต่ว่าจะมีความน้ำเยอะกว่านิดหนึ่งแต่ว่าบ้านเขาไปหาน้ำแข็งมาจากไหนสิ่งนี้
อือหือ
Amazing มากเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบ engineer ในยุคแรกๆเขาสร้างไอซ์โดม
อ๋อแบบอิกลูเหรอ
ท่ามกลางทะเลทรายได้ยังไงไม่รู้เรียกว่า
เฮ้ย
ถูกปะ
เรานึกภาพแล้วมันตลกป่ะทะเลทรายอย่างนี้แล้วก็มี
จริงคือรูปค่ะเป็นโดมแบบเหมือนเจดีย์เลย แต่ว่ามันคือแบบ serious engineering มากๆ ใช้ทฤษฎีความร้อนกับความเย็นของใต้บาดาล เออ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยสามารถสร้างได้ในช่วง winter เท่านั้น แล้วก็กักเก็บความเย็น
อืม
เรียกว่าเป็นตู้เย็นขนาดยักษ์